บอกเลยครับ
จะร่วง
ผมไม่เก่งครับ แต่ผมดวงดี
ผมดวงดี เออ
ต้อง all in นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดไปนะโดน re-raise เนี่ยผมจะ call ไม่ได้นะครับ ต้อง all in ไปเลยครับ เชี่ย นี่เปิดไปครับสองหกสองจุดสองสองจุดห้าครับ เปิดราคานี้ได้ปะเปิดราคานี้ประมาณประมาณดีปะราคากำลังดีปะราคานี้ มีคน call มาตรง button ไพ่เขาน่าจะ แรงอะไรดีวะ คิดแรงไม่ออกเลยอะ ไพ่น่าจะไม่ดีมากนะ อุ้ยติดเซ็ต
ดวงแชมป์
อุ้ย อุ้ย อันนี้ผมต้องเช็คนะครับแต่ว่าไม่ได้วะต้อง bet ไปรู้หน่อยคือผมผม bet ไปอย่างเงี้ยผมก็ต้องเอ็ดอยู่แล้วป่ะถูกป่ะ
อืม
แต่ว่าผมผมกลัว flush draw ไง เรียกไปรู้ flush draw ไปหน่อย โอเค มีคน call มานะครับตรงนี้ ผมแพ้เก้าสิบผมว่าผมแพ้เก้าสิบแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีเก้าสิบมา call มาตรงนี้นะครับ ผมจะยิงหนักๆหน่อยนะ ประมาณสิบ สี่จุดห้าแล้วกัน เซตนี่ถือว่าใหญ่ปะน่าจะใหญ่แหละมั้งเนาะ ฟอบมันไม่น่าเอาเก้าสิบมา call นะ จริงๆ call มานี่ผมอ่านว่า flush draw อย่างเดียวเลยอะ เชี่ย flush draw ออกด้วย เล่นไงดีวะอัน flush ออกไอ้เหี้ย เช็คเช็คเอสิบโอ้ยเหี้ยรอด
โอเค
เฮ้ย ผมกลัว flush มากเมื่อกี้เชี่ยคอแม่งมา draw flush เลยสัตว์กูกลัวแบบ กูกูหยองเลยอะ <laughs> แม่งกูหยองเลยอะ คือตอนนั้นน่ะเขากล้า three bet เขากล้า four bet มาเขากล้า three เนี่ยเนี่ยทำไงดีวะเนี่ย ชิบหายแล้วกูทำไงดีวะ
ตีเลยด้วยถามคนดูไม่ทัน
หายแล้วกูต้องทำไงวะเนี่ย มันเปิดมาตรง ยู ที จี น่าจะไพ่แข็งอยู่นะ กูเรียกไปนะ all in แน่ๆเลยวะกู call เลยกว่าวะ
ทีเบ็ด
ที่กูที่ bet ไปมัน all in ใส่กูแน่ๆ
โฟ
อะไรนะ
ทีเบ็ดแล้วก็โฟ
เหรอ
อะไรที่อะไรที่มึงอยากทำเอาที่มึงอยากทำ
ไอสัตว์ไปกูไปกูไปกู
เอาที่มึงอยากทำเอาที่มึงอยากทำ
กู call กู call กู call
เออ
มากูคอ
ดวงแชมป์ทุกคน
เมื่อกี้คือถ้าเกิดกู three bet ไปอ่ะแม่งเผื่อชอบใส่กู call ไม่ได้ทำไงอ่ะ
เออ
เปิดมาเงี้ยแม่ง king king ชัวร์ไอสัตว์ king king เดี๋ยวชัวร์ นี่ไง คิดงานก่อนคิดงานก่อน
โอ้ไม่มีอะไรปวดหัวปวดหัว
ตื่นเต้นนะครับตอนนี้ ขอไปครับ น่าจะเป็น ace king พวกนี้มั้ง ace แน่ๆ ace king แน่ๆใช่
ไม่มีไม่มีไม่มีถ้ามันมีมันไม่มีทางมีฝัดสีนี้เว้ย king
ใช่
king queen ไม่ open ตรงนั้นหรอก king queen อาจจะ open มันไม่น่าจะมีฝัดเอาจริง ปึ้ม บอกกิโลเมตรตอบแชทหน่อยครับ
Full house ครับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโคตรโง่เลยสัตว์ bet ให้มันออยเย็นใส่ผมนะ อู้โคตรสวย อ่า สวยไปนะครับเจอเอนะครับจังหวะนี้ สามสามครับเอ้ย
เอาเลยวะ เราให้ตัวเองอารมณ์ดีนะเออข้างในเนี่ย
รับไปก่อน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 
ข้างในร้องไห้อยู่
เออไม่ร้องหรอกไอ้เหี้ยจะให้ถุงไปไอ้เหี้ย เมื่อกี้ยังไงต้องโดนเปล่าวะยกเว้นถ้าจะไม่โดนก็คือต้อง check raise ไปแล้วโดน four bet มาก็ต้องหมอบแค่นั้นแหละที่ไม่โดน
ใช่ ใช่มันต้องโดน
อีเซตถามอีกแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคอดิ
คอไปเลย นี่หลังแทบปันนวล
เฮ้ย
มัน open มาตรงนี้เหรอเออตัวนี้ open มึงคออันนี้คอใช่ไหม
โอเคตรงนี้ เออ ไอ้เหี้ยเนี่ยไพ่กากชัวร์
ถ้ามันจะให้ถ้ามันมีเอ็ดมึงให้ไปเลย
เออ
ไม่เล่นก็ได้บอกมัน
bet แม่งเลยสัตว์เผื่อไอ้เหี้ยนี่เอาสี่ห้ามา call
เช็คเลสเราเช็คเลสเหมือนแล้วถ้ามันเอ็ดจริง
ไอ้เหี้ยหมอบสัตว์เอ้ย มาปิดไอ้เหี้ย ทูโอเวอร์ว่ะ
เจ็ด ตึ้ม เออ เออ เล่นเป็น overpair ไปซะเลยครับเพื่อนผมจังหวะนี้
แพ้ก็เซ็ตอ่ะตอนเนี้ย มันคอมาไอ้เหี้ย โอ้เช็คยอมแพ้ดีกว่าว่ะ ไอ้เชี่ยเอาสามมาจับครับ โหโหสัตว์อ่ะคนเนี้ย อู้สองหมื่นห้าด้วยคนเนี้ย
เจ็ดแสน เบรกพอดี
อ้า คิงคิง คิงเจ็ดคิงเจ็ดโอ้ยคิงเจ็ดแม่งเอ้ยเล่นไงดีวะคิงเจ็ดกูเนี่ย
หมอบ กูเล่นให้
อ้าวเหี้ยกูช็อปแม่งเลยไหมเนี่ยกูช็อปเลยไหมเนี่ย All in แม่ง
เอาไปแล้วแม่งง่วงครับเพื่อนผมง่วง
all in แม่งในจังหวะนี้ มึงหมอบให้กูเถอะกูขอร้องเออหมอบไปเถอะขอร้อง ไพ่ big blind call ไม่ได้เออไพ่ big blind call ไม่ได้เฮ้ยไปเถอะขอร้อง
ผมเล่น
อ๋อ สิบเอแจ็คเอไอเชี่ยแจ็คเออีกแล้วพ่อมึง
เฮ้ยใช่ไหมวะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าเอแจ็คโกยินได้เหรอเอายินเลยไหม เอายินได้ไหมพี่ช่วยกูด้วย
พี่พัดตอบเร็วพี่เอาอีกได้ไหมพี่ผมไม่รู้นะผมเล่นทัวร์ไม่เก่งเอ้าไปแล้วไม่ต้องรอ
พี่พัดช่วยด้วย เอ้าไป นำ
หลับตาหลับตา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกวนกู อะไรก็ได้ให้กูชนะเถอะขอร้อง
ชนะอยู่แล้วจริงๆ
เฮ้ย โอ้
เนี่ยรับดีมาก
เชี่ยกูมาแล้ว โอ
จริงๆ
้ โอ้บอกเลยครับ
จะล่วง
ผมไม่เก่งครับแต่ผมดวงดี
ผมดวงดี
ไม่ต้องถามนะครับว่าผมเล่นได้มาถึงตรงนี้ได้ยังไงนะครับผมดวงดีครับติ๋ม เอ สี่ ซูทครับ
เอาเลยว่าล่ะเรา
เอาอีกเลยครับผมพูดเลย
มึงเอาอีกใช่ไหม
เอาอีก
เอ้ยดู เอ เค ตัวอย่าง รับแบบไม้ไทยไปที
ฝรั่งกูลำได้ฝรั่งกูลำได้
เออ
ต้อง all in นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเปิดไปนะโดน re-raise เนี่ยผมจะ call ไม่ได้นะครับต้อง all in ไปเลยครับ เชี่ย
เรียบร้อย ต้องรู้ให้ฟลัชมานะครับ
โดนแล้วกู
ไม่โดนเรายังไม่เดท ริเวอร์ยังไม่เปิดเรายังไม่ตาย
อ่า
ซาซ่า ถ้ามีคนรอยินอีกคนหนึ่งอ่ะมันจะชอบคนนี้ โอ้ยคิดแล้วครับคิดคิดเวียดนามคิดบราซิลว่ายังไง มันมีคู่คิงเว้ยแล้วเอจะตกมึงเชื่อกู มึงแชมป์อ่ะมึงแชมป์มึงดวงแชมป์มึงต้องชนะ
เอ่อ เอ้ยเฮีย
เอ็ดมา เอ็ดเอ็ดอุ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มีเอามีเอาสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ขอร้องขอร้องมาเถอะขอร้องมาเถอะขอร้องมาเถอะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สเต็ป
อะไรวะอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเตะเหรอ กู
ไม่ไหว
ยี่สิบสามคนแล้วยี่สิบสามคนแล้วอุ้ย
ตอนนี้มาดูไก่ดวงดีกันนะครับทุกคนผมกล้าพูดเลยครับผมไม่กลัวเพื่อนผมโกรธนะครับ
สองสี่นะครับ
ผมกล้าเรียกเขาว่าไก่ดวงดีนะครับ เออ
บีบดีชิปดีแล้ว ต้องบีบแล้วบีบอะไรพี่
บีบบีบอะไรพี่
นั่นคือบีบอะไรครับ
บีบสิวหรือบีบอะไรพี่
บีบสิววะเนี่ยผมบีบให้ดูเลย
คอมเมนต์
แมมสิบครับเลสได้ครับจังหวะนี้
นี่คุยได้คุยได้ คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ ชิปเยอะต้อง pressure นะครับนั่งอยู่เฉยๆไม่เกิดประโยชน์จัดไปพี่มาแล้วพี่จัดไป
ครับผม
โอ้
อู้ ต้องหมอบครับแค่นี้ต้องหมอบครับ
ไม่อยากได้ให้มันไป
<coughs>
อย่านะ อย่านะ ดวงดีนะ เราดวงดีนะ
ไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วนี่ประเด็นกูปะว่า
ตัดนะ
มันรู้งานอะไอ้เชี่ยนี่มันเก่งอะ
ไม่รู้จะบอกมันยังไงนะ กูถอดหูฟังรุ่นก่อน
โอ้ เออ ขโมยขโมยอีก
ต่อเนื่องสุดๆ
ไอ้เชี่ยนี่เป็นประเด็นกูกูอีกแล้ว <clears throat> ไอ้นี่เป็นประเด็นกูตลอดเลยไอ้เนี้ยไอ้เนี้ย เอาไงดีวะพี่ ทุกคน
ตึกตึก คิง คิง
คิงคิงก็ตัวนี้ครับ
ผมบอกผมบอก เฮ้ยเฮ้ย
เอาไงดีวะ
เล่นมันดิ
เออบักนี่แหละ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 
เออ เปิดติ๋มติ๋มเปิดติ๋มติ๋ม
เออ
มึงจะเปิดติ๋มติ๋มมึงจะเปิดแรงๆวะ
บักติ๋มนี่แหละ
เออ
เอาอีไม้สัตว์
มึงเอาอีกไหมเอาอีกไหมรอบนี้มันหมอบได้เลยว่ะเด็กมันรู้งานว่ะว่า มันหมอบชัวร์เลย
ไอ้เชี่ย
มันเก่งเกินไปละ
โอ้ยมันบอกอย่าเปิด นี่แบบเดิมโอ้ เออว่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้านาที
อ้าวไอ้เหี้ย มันมันมันติ๋มว่ะเช็คกูติ๋มด้วยกูติ๋มด้วย <laughs> กูติ๋มด้วย
มึงติ๋มใช่ไหมกูก็ติ๋ม
กูติ๋มกูติ๋มกูติ๋ม กูติ๋มกูติ๋มเอ้า
เออ
เออเนี่ยกูกู
เออกูเล่นไม่เป็นกูติ๋มไปก่อน
กู
เฮ้ยทำไมมันไม่ delay หนึ่งวิวะกูจะให้พี่เล่นให้แม่งเลย
ไอ้นะ
ทำไมมันจะ delay delay หนึ่งวิได้พี่ครับเล่นให้หน่อยครับเล่นยังไงครับตรงนี้
เออ โอ้ยเชี่ยติดแจ็คมันเพลินเนี่ย
โอ้ ย มีแปดมีแปด เบรกโอ้ พูดยังไง
ทุกคนที่ดูอยู่นะครับตอนนี้ผมทำไงต่อไปครับตอนนี้กับยี่สิบสาม big blind เนี่ยครับตอนนี้ผมอยากรู้มากเลย
ติ๋ม
ผมทำยังไงเนี่ยผมโคตรติ๋มเลยเมื่อกี้แม่งแม่งเช็คกูเช็คอังกูเช็คด้วยโคตรติ๋มเลยเมื่อกี้ ตอนนี้ทำยังไงกับยี่สิบสาม big blind ที่เหลือเนี่ยตอนเนี้ย
พวกคุณต้องรู้จักการแก้ปัญหา คนเรามนุษย์คนเราไม่ต้องคิดอะไรมาก ยึดหลักคำพระเอาไว้เบญจภาคีปัตตกีทีโพ
ผมใช้สูตรครับ เป็นจะภาคีวัตถีทีโพครับ เอส เอสเอส เบญจภาคีปัตตะขีทีโพ
นี่ไง ท่องไปสามคำเท่านั้นแหละ ผู้กองแจ๊สมาเลย
กองแจ็คมาเลยนี่เบญจภาคีปัตตะขีทีโพ
เฮ้ยตัวนี้ชับเฮ้ยอืมเอออุ้ยมันลิ้มมาว่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
มีคนชับขอร้องมีคนชับมีคนชับเถอะขอร้องชับมา
ชกมาเลย
ชับมา ชับมาชับมา โอ้โห
โอ้
ต้องยิงนะครับ
เป็นจากภาคีพระกีทีโพ
ยิงแรงด้วยนะแฮนี้
ตกให้เอ็ดเอ็ดกูไม่เสียใจหรอกกันท่าไปเลย
เบญจภาคีปัตตะกีทีโพนะครับ
โอ้โหมีคนบอกให้ลิ้มเต็มเลย
โอ้โหมาดิวะไอสัตว์ ควีนแจ็ค
โอ้โห
เบญจภาคีปัตตะกีทีโพ อู้ ไม่อยากเปิดเลยอะ ตกครับ
ตกได้เอ็ดเอ็ดนะ
เศร้า เบญจภาคีปัตตะกีทีโพ
เฮ้ยตัวนี้ชับ